อาจารย์นุกูลด้วยนะเนี่ย
ผมแอบน้อยใจอยู่ครับหารูปควายผมไม่เจอเลย <laughs> นี่คือเจ้าพงเพชรครับสังกัดบ้านค่ายเป้ควายไทยครับอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ พงเพชรเป็นลูกของพ่อเงินอุทัยกับแม่ไม้งามครับปัจจุบันพงเพชรเปิดรับผสมจริงโปรโมชั่นครับ 5,000 บาทประกัน3ครั้งครับน้ำเชื้อโปรโมชั่นครับ15 หลอด 5,000 บาทในงานนี้นะครับ ถ้าสนใจพันธุกรรมเจ้าพงเพชรครับติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0935704449 ครับ นี่คือเจ้าพงเพชรนะครับพันธุกรรมสายแม่เขานี่น่าสนใจมากนะครับพี่ชายเขาก็เจ้าศักดิ์ทองที่อยู่กับ ช่างทองฟาร์มนะครับแล้วก็พี่ชายตัวหนึ่งคือตะวันฉายไร่ภูเขียวนะครับ ที่ไม่ธรรมดานะครับ
โอเคครับเดินหล่อๆช้า
ต้องเดินสวยๆครับอาจารย์ เนี่ยผมว่าแล้วอาจารย์นุกูลต้องถ่ายเยอะที่สุดนะครับ
ๆมาครับตัวต่อไปครับ ตอนนี้
ตัวต่อไปครับขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าทอง